สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านบ่อน้ำค่ะ โรงเรียนบ้านบ่อน้ำ เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโรงเรียนสุวรรณภูมิ อยู่ที่ตำบลหนองยะโต๊ะ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เล็ก ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสาม คน ทางโรงเรียนมีบุคลากรทั้งหมด ห้า ท่าน ซึ่งมีนางสาวอนงมูลบุญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ครูประจำการ สาม ท่าน คือนางมุทิยาเสมาเขื่องขันธ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง นางสาวจันยาแก้ววิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่ นายปิยวัฒน์ใจตรง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก และนางสาว anutida tureewongsa เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ รายการประเมินที่หนึ่ง การบริหารจัดการหลักสูตร ตัวบ่งชี้ความสำเร็จ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง มีแผนการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร สาม มีกระบวนการในการพัฒนาหรือปรับปรุงหลักสูตร สี่ มีคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร และ ห้า หลักสูตรได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา รายการประเมินที่สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ความสำเร็จข้อที่หนึ่ง ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรและจัดทำแผนการสอนทุกคนอย่างน้อยคนละหนึ่งรายวิชา สอง ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นการให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และเทคโนโลยีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน สี่ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรม หรือโครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่านคิดวิเคราะห์เขียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ห้า จัดกิจกรรมฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีพื้นฐานให้เหมาะสมกับระดับของนักเรียน รายการประเมินที่ สาม การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง วิเคราะห์และวางแผนการใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน สอง สร้างจัดหาผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอน สาม ใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยหลากหลาย และสอดคล้องกับระดับผู้เรียน สี่ ประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และ ห้า สร้างเครือข่ายการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้กับหน่วยงานและผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง รายการประเมินที่ สี่ การวัดและประเมินผลผู้เรียนตามหลักสูตร ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง กำหนดโครงสร้างรูปแบบการวัด การประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด และการทดสอบ โอเน็ต สอง การสร้างหรือจัดหาเครื่องมือการวัดประเมินผลตามแนวการวัด และการประเมินผลผู้เรียนตามหลักสูตร สาม มีวิธีการวัดและประเมินผลหลากหลาย ใช้การประเมินผลตามจริง ทุกสาระการเรียนรู้ สี่ มีการนำผลการวัดและประเมินผลมาพัฒนาปรับปรุง การเรียนการสอนทุกสาระ และ ห้า จัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษาครบถ้วนสมบูรณ์เป็นปัจจุบันค่ะ รายการประเมินที่ ห้า การขับเคลื่อนกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา กำหนดแนวทางหรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาในชั้นเรียนอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง สอง สร้างและพัฒนาเครื่องมือนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน สาม มีการใช้นวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนครบทุกชั้นเรียน สี่ มีการสรุปเขียนรายงานผลการใช้นวัตกรรม และ ห้า มีการแลกเปลี่ยนสะท้อนผลการใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รายการประเมินที่ หก การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาความต้องการนิเทศของโรงเรียน สอง จัดทำแผนและคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน สาม พัฒนาสื่อและเครื่องมือนิเทศที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ สี่ ปฏิบัติการนิเทศภายในตามแผนนิเทศ และ ห้า สรุปรายงานการนิเทศภายใน รายการประเมินที่ เจ็ด การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง มีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความสามารถ สอง มีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือ สาม มีกิจกรรมส่งเสริมการแสดงออก สี่ มีการวัดประเมินผล และ ห้า มีการรายงานผลการดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ สอง การบริหารงานบุคคล รายการประเมินที่ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง มีความมุ่งมั่น ศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สอง มีทักษะการบริหารจัดการ สาม มีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี สี่ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และ ห้า มีภาวะความเป็นผู้นำ รายการประเมินที่ สอง ครูผู้สอน ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง ครูทุกคนมีความมุ่งมั่นศรัทธาและประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการทำความดี และมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน สอง ครูทุกคนมีความเป็นกัลยาณมิตรต่อเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน สาม ครูทุกคนมีความรัก ความเอาใจใส่ ความเมตตาต่อศิษย์ สี่ ครูทุกคนมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้า ครูทุกคนมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอนที่
รายการประเมิน
สาม การบริหารงานบุคลากร ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง มีระบบการบริหารจัดการด้านบุคลากร สอง มีการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สาม มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน สี่ มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และ ห้า มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร ด้านการบริหารงานแผนงานและงบประมาณ รายการประเมินที่ หนึ่ง แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่ง มีการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศและสภาพการ สอง มีการกำหนดกลยุทธ์ตัวชี้วัดสภาพความสำเร็จสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจและเป้าประสงค์ สาม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและเป็นปัจจุบัน สี่ ติดตาม ประเมินผลและปรับปรุงการปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และ ห้า มีการรายงานผลแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง แผนปฏิบัติการ ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สอง มีแผน แผนงาน โครงการ กิจกรรมที่นำไปสู่การปฏิบัติ สาม มีการจัดสรรงบประมาณทรัพยากรสนับสนุนแผน สี่ มีปฏิทินการปฏิบัติงานตามแผน ห้า มีการประเมินผลการดำเนินงานตามแผน การบริหารงบประมาณ ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง งบเงินอุดหนุนเรียนฟรี สิบห้า ปี สอง เงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และ สาม เงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง วางแผนกำหนดนโยบายและแนวทางการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหาร สอง จัดระบบฐานข้อมูลสถานศึกษาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา สาม การอบรมพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยี สี่ บุคลากรมีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ ห้า มีการประเมินผลปรับปรุงและพัฒนาระบบข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้เป็นปัจจุบัน ด้านอาคารสถานที่ ตัวบ่งชี้ความสำเร็จที่ หนึ่ง มีการกำหนดแนวทาง วางแผนการบริหารจัดการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน สอง มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สาม มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ สี่ มีอุปกรณ์เทคโนโลยี และให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่ครูและนักเรียน และ ห้า มีการสรุปและรายงานการใช้สถานที่และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน สาม การบริหารจัดการระบบการช่วยเหลือนักเรียน หนึ่ง มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุม สอง มีกำหนดมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบอย่างเป็นรูปธรรม สาม มีแผนงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด สี่ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และ ห้า มีการนิเทศกำกับติดตามและรายงานผลแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สี่ การส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและประชาธิปไตยในโรงเรียนชี้ความสำเร็จที่
ตัวบ่ง
หนึ่ง มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและประชาธิปไตยในโรงเรียน สอง มีการดำเนินการตามแบบแผนอย่างเป็นระบบ สาม มีการดำเนินการด้วยการมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย สี่ มีการนิเทศติดตามและประเมินผล และ ห้า การปรับปรุงพัฒนาคุณภาพนักเรียน
รายการ
ประเมินที่ ห้า ความสัมพันธ์กับชุมชน หนึ่ง มีการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนชุมชน สอง มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน สาม มีการดำเนินการแบบมีส่วนร่วมของหน่วยงานองค์กรชุมชน สี่ มีการดำเนินการเป็นไปตามแผนงาน และ ห้า มีการประเมินผลและนำผลมาประเมินไปใช้ปรับปรุงพัฒนางานต่อไปการประเมินที่
รายการ
หก การดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน หนึ่ง มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอง มีการจัดทำอาหารกลางวันให้นักเรียนทุกคน สาม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอาหารกลางวัน สี่ อาหารมีคุณภาพ ห้า มีระบบสุขาภิบาล หก มีโครงการอาหารกลางวัน เจ็ด มีการจัดทำบัญชีถูกต้องตามระเบียบ แปด มีการบริหารจัดการ และ เก้า มีอาหารเสริมนม ด้านนโยบายของสพฐและสพป รายการประเมินที่ หนึ่ง การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านเขียน หนึ่ง มีกิจกรรมที่เน้นกระบวนการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน สอง จัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านเขียน สาม มีกระบวนการกระตุ้นและส่งเสริมให้คุณครูหาวิธีการแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้ สี่ นิเทศกำกับติดตามและช่วยเหลือครูผู้สอนภาษาไทย ห้า นักเรียนปกติอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับพอใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการประเมินผลการอ่านครั้งที่ สอง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หก นักเรียนชั้นป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ เจ็ด ผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ผ่านระดับดีเยี่ยมร้อยละห้าสิบ ในระดับชั้นป หก และม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการประเมินที่ สอง การพัฒนาความสามารถด้านการคิดเลข หนึ่ง มีกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาความสามารถด้านการคิดเลข สอง จัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่มีปัญหาการคิดเลข สาม มีกระบวนการกระตุ้นและส่งเสริมให้ครูหาวิธีแก้ไขปัญหาสำหรับนักเรียนที่คิดเลขไม่ได้ สี่ นิเทศกำกับติดตามและช่วยเหลือครูผู้สอน ห้า ผลการทดสอบ เอ็น ที ด้านคำนวณระดับชั้น ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่มีระดับปรับปรุง รายการประเมินที่ สาม การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง มีกิจกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง มีผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน สาม มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงาน สี่ ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการขับเคลื่อนกิจกรรม ห้า จัดทำข้อมูลสารสนเทศ หก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยระดับสถานศึกษาสูงกว่าปีที่ผ่านมาในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และ เจ็ด ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที ปลายปี ชั้น ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าปีที่ผ่านมาหรือสูงกว่าระดับสพฐ สองกลุ่มสาระการเรียนรู้ขึ้นไป สี่ การพัฒนาคุณภาพศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางไกลผ่านดาวเทียม หนึ่ง มีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สอง ติดตั้งทีวีและจัดห้องเรียนเหมาะสม สาม ผู้บริหารมีการวางระบบ สี่ ผู้บริหารจัดหาอุปกรณ์ให้ครบถ้วน ห้า ผู้บริหารจัดหาคู่มือครู หก ผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตาม เจ็ด ห้องเรียนสะอาดและเป็นระเบียบ แปด ครูดูแลช่วยเหลือนักเรียน เก้า ครูจัดสภาพห้องเรียนเตรียมการสอนล่วงหน้า สิบ ครูร่วมจัดการเรียนรู้กับครูต้นทาง สิบเอ็ด นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมเรียนรู้ และ สิบสอง ครูมีการวัดและประเมินผลการสอนซ่อมเสริม